สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็นะ จะมา พาทุกท่าน ดูดอกลำไยแล้วก็ประเมินนะครับพัฒนาการของเขา นะ เป็นดอกลำไยที่นะทำสาร วันที่ 29 เมษายนนะครับ ปัจจุบันวันที่ 29 พฤษภานะครับ ก็ นะครบ 1 เดือนพอดีนะครับ 30 วัน นะ โซนที่2นะครับของสวน นะ เนี่ยครับก็พัฒนาดอกตอนนี้นะครับ ก็ชัดเจนมากแล้วนะครับ แต่นี่นะยังยาวได้อีกนะครับดอก นะวันนี้ผมก็จะเข้ามาประเมินนะครับ ประเมินว่า นะพรุ่งนี้ ก็จะครบรอบ การบำรุงนะครับ นะเดี๋ยวขอเท้าความไป นะว่าตั้งแต่ทำสารนะครับ หลังทำสาร นะทำอะไรไปบ้างนะครับโซนนี้เปิดตาดอก1ครั้งนะครับ นะใช้เจมิเนต500 ซีซี กับปุ๋ยโกแม็กสูตร 10 52 17 นะครับ 2 กิโลต่อน้ำ1,000 ลิตรนะครับ แล้วก็บวกยาฆ่าแมลงเข้าไปด้วย นะครับ เปิดตาดอกรอบเดียวนะครับโซนนี้ นะหลังจากเปิดตาดอกนะครับอีก 7 วันนะครับ ผมก็ใช้สูตร 2 ตัวบวกนะครับ โดยใช้ปุ๋ยโกแม็กสูตร 10 52 17 2 กิโล ปุ๋ย 6 20 30 ครึ่งกิโลนะครับ ต่อน้ำ1,000 ลิตร นะครับ ก็ เนี่ย คือขิงเขาหลุดหมดแล้วครับ พวกขิงพวกใบอ่อน นะ เพราะว่า อาหารดอกเขา แรงครับ แรง แล้วพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะครบรอบนะครับ ครบรอบ 7 วันที่จะต้องฉีดยานะครับ ช่วงเป็นดอกเนี่ยผมจะฉีด 7 วันครั้งนะครับนี่ สังเกต มีหนอนด้วยนะครับ หนอนตัวเล็กบางทีเรา นะมองไม่เห็นหรอก นะขนาดกล้องผมยัง ไม่โฟกัสมันเลย เนี่ย หนอนเห็นไหมครับ ตรงนิ้ว เนี่ยปลายนิ้วโป้งผมเนี่ย หนอนตัวสีเขียวๆเล็กๆนะครับ นะเดี๋ยวเขาจะมากินดอก นะเราต้องใส่ยาฆ่าแมลงด้วยนะครับ ยาฆ่าแมลงตลอด โซนนี้เมื่อปีที่แล้วก็ออกดกมากนะครับโซนเนี้ย นะปีนี้ รู้สึกว่า มันจะ เหมือนจะดกกว่าปีที่แล้วนะ ออกดีกว่าปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ เนี่ยเราพัฒนาการไวมากเลยครับ คือปีที่แล้วเนี่ยตามสเต็ปก็คือ หลังจากการทำสารนะครับ4ครั้งเราก็เปิดตาดอก2ครั้ง นะสูตร2ตัวบวกอีก2ครั้งนะครับ นะ แตกต่างจากปีนี้นะครับปีนี้ save cost ได้เยอะเลย นะเปิดตาดอกครั้งเดียว2ตัวบวกครั้งเดียว นะแล้วเดี๋ยว สูตรต่อไปนะครับสูตรต่อไปก็จะเป็นการ สร้างนะครับสร้าง ทรงดอกนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยมีก้านที่ยืดยาวออกมานะยืดยาวออกมา ให้เป็นทรงดอก นะให้เขายืดออกนิดนึง ครับ ก็คงจะต้องใช้ ตัว นะโบโลแคลแคลเซียมโบรอนนะครับ นะ แล้วก็จะมี เมกาซิงค์นะครับเมกาซิงค์ก็จะเป็น ธาตุสังกะสี นะครับ แล้วก็ ท็อปเอ็นนะครับท็อปเอ็นเป็นปุ๋ย น้ำนะครับ 30-00 เป็นปุ๋ยน้ำที่ค่อยๆ ปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพามาดูขอบที่นิดนึงนะครับ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายคลิปอีกทีนะครับตอนฉีดพ่นแล้วผมจะบอกรายละเอียดอีกทีนะครับว่า จะใส่อะไรบ้างอาจจะ เพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับคร่าวๆก็คือจะมีโบโลแคลเมกาซิงค์แล้วก็ 30-00 นะครับก็คือท็อปเอ็น นะ นี่มาดู ขอบที่นะครับ ใครที่ นะทำ ลำไยแล้วตรงขอบที่เนี่ยมี ไร่มันสำปะหลัง นะครับ คือสภาพก็จะเป็นอย่างนี้ นะ สภาพจะเป็นอย่างนี้ นี่ใบเป็นอย่างนี้ ก็น่าจะ โดนพวกละอองยา นะครับ ยาคุมยาฆ่า นะ ข้างเนี่ยข้างๆที่ จะเป็นแค่ริมขอบนะครับ เนี่ย เป็นหมดเลย เนี่ย ก็จะลามมา นิดหน่อยนะแถวที่2ละอองยา ยาคุมยาฆ่า ลำไยค่อนข้างที่จะแพ้ง่ายนะครับ แพ้พวก ยาฆ่าหญ้านะครับ ถ้าเจอยาแรงๆนี่ นะครับตามสภาพ ถ้าลม ละอองมาเนี่ย แย่เลยช่วงดอกด้วย มองไปทางไหนก็ดอกนะครับ คือไม่มีเว้นต้นเลยนะครับ นะ เดี๋ยวพาเดินไปดูอีกหน่อย เนี่ย เดินไปตรงไหนก็ดอกเนี่ยเห็นไหมคือดอกเขาออกมาเงี้ยเราต้องสร้างนะครับสร้างฟอร์มสร้างทรงดอก นะเพื่อให้เขาพัฒนาต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นทาง เข้า นะครับกลางสวน ผ่าสวนเวลาเราพ่นยานะครับ เดี๋ยวพา นี่ตรงนี้ก็เป็นที่เป็นจุดดินไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ยต้นเขาไม่ค่อยโต ต้นแค่ ประมาณ ไหล่เรานะครับ ประมาณหน้าอกเราความสูงนะครับ ก็ออกดอกได้เหมือนกันนะครับ ตรงนู้น เดี๋ยวจะพาไปดูโซนแรกนะครับโซนที่1ผมทำสาร19 เมษายนนะครับ ดูต้นนี้ดอกอย่างสวยเลย เนี่ยครับทรงดอก คือมันเป็นดินแฉะน้ำนะครับต้นมันไม่โต นี่ อันนี้19 เมษายนนะครับ ทุกท่านมาดูทรงดอกผมฉีด นี่ นะ เนี่ยด้วยฤทธิ์ของเมกาซิงค์โบโลแคล กับท็อปเอ็นนะครับเนี่ยผมฉีดไปได้3 วันนะครับเนี่ยโซนเนี้ย ผมฉีดไปแล้วนะครับ3 วัน เนี่ยครับ ดู โครงสร้างดอก นะอีกประมาณสักผมว่า7 วันน่าจะเริ่มบานนะครับดอกเริ่มบาน โอ้โหดูดอกมันครับ ปีที่แล้วนี่ ภาษาชาวบ้านคือโคตรดกครับ ปีที่แล้ว ปีนี้ก็ เห็นไหมมันเริ่มบานแล้วครับ นี่เริ่มบาน นะ เดี๋ยวถ้าดอกบานเนี่ยเราจะเห็นชัดกว่านี้นะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะเดี๋ยวผมก็นะจะมาอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ